ณแหล่งนี้ที่พักจิต
ณแหล่งนี้ที่พักใจ
ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
และณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน
คุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วช่วยกันขอจอขอใจด้วยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทั้งสามแสนท่านในไลน์ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วกับพวกเรา
ร้านขายของแสนสนุกช้ากระตุกกระตุกกระตุก
โอ้เธอ
วิทยาศาสตร์หวานเจี๊ยบ
พวกเรามาจาก
โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปัญญวัฒน์ใจชอบหรือเรียกยาวๆว่าพอค่ะฟ้าฟ้า ครับ
สวัสดีครับผมชื่อชายนักธุรกิจกันหนองขามน่ารักสดใสหัวใจวิทยาศาสตร์เรียกว่าพ่อค้าหยกครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทิพดีจรขุนสูงยาวเข่าดีหรือเรียกง่ายพ่อค้ามอนนะครับ
สวัสดีคุณลูกค้าที่อยู่ในไลน์ด้วยนะครับคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับคุณพี่ที่อยู่ด้านหน้าคุณอาด้านซ้ายและคุณยายด้านขวาทุกท่านนะครับ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาวันนี้นะครับเราได้ทำงานมาตั้งร้านนอกสถานที่
ใช่เลยครับวันนี้พวกเราได้มาตั้งร้านนอกสถานที่นะครับแต่ก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนรักเพื่อนชั่วเพื่อนทุนหัวเพื่อนฉันทุกคนในไลน์ด้วยนะคะคุณลูกค้าที่ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อีกสองรอบสองรอบนะคะ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายมานำเสนอคุณลูกค้าเลยครับผม
ใช่เลยครับสินค้าคนที่หนึ่งของทางเรานั่นก็คือ
คือ
สายไหมสายใจ
สายไหมสายใจ
นี่เลยครับสายไหมสายใจของทางเรา มันสุดแสนจะน่ากินเลยใช่ไหมครับคุณลูกค้ามีคุณลูกค้าคนไหนสนใจไหมครับถ้ามีนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับมีคุณลูกค้าคนไหนสนใจสายไหมสายใจคุณฟ้าฟ้าไหมครับถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจพิมพ์เข้ามาเลยสมหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สมหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
นี่นะครับคุณลูกค้าสายไหมสายใจคุณฟ้าฟ้าเนี่ยน่ากินขนาดนี้เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูเลยนะคะ
เฮ้ยพวกเธออย่าเพิ่งกินกันสิ
ทำไมหรอ
เรามีความมหัศจรรย์ของสายไหมสายใจมาให้ลูกค้าดูเพื่อช่วยทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ถูกนะ
แต่ไหนๆฉันอยากเห็นแล้วสิ
โอเคโอเคแต่ก่อนที่เราจะมาดูความมหัศจรรย์ของสายไหมกันนะครับเรามาใส่แว่นเพื่อความปลอดภัยกันก่อน
โอเคโอเคงั้นเรามาใส่แว่นพร้อมกันเลยสามสองหนึ่งใส่เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มดูความมหัศจรรย์สายไหมของคุณหมอกันเลยนะคะ
นี่เลยครับผม
นับพร้อมกันเลยครับ
สามสองหนึ่งว้าว
แล้วเรามาดูความมหัศจรรย์สายไหมของคุณหยกต่อเลยนะคะนับพร้อมกันเลย
สามส องหนึ่งนี่นะครับคุณลูกค้าสายใหม่สายใจของผมนะครับ
คุณลูกค้าเห็นถึงความแตกต่างกันระหว่างสายไหมของคุณมอสและสายไหมของคุณหยกแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วครับสายไหมของผมเนี่ยนะครับหายวับไปกับตาเลย
แต่สายไหมของฉันยังมันไม่ได้หายว่าเป็นตาเหมือนของมอสนะสิ
คุณลูกค้าสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมสายไหมของของของคุณมอสนะครับจึงหายวับไปกับตาแต่สายไหมของคุณหยกนะครับค่อยๆหายไป ถ้าคุณลูกค้าสงสัยกันนะครับยกมือขึ้นเลยค่ะส่วนคุณลูกค้าที่อยู่ทางไลน์นะคะพิมพ์เลขหนึ่งมาเลยค่ะ
นี่นี่คุณฟ้าคุณลูกค้าที่อยู่ในร้านเนี่ยพิมพ์เลขหนึ่งมาเต็มเลย ส่วนคุณลูกค้าที่อยู่ทางหน้าร้านของเราเนี่ยก็ยกมือขึ้นกันเต็มเลยครับ คุณฟ้าฟ้า
โอเคครับ ถ้าคุณลูกค้ามีถ้าคุณลูกค้าอยากรู้ผมก็มีคำตอบให้ มันก็เพราะว่า
ร้านของเรามีคำตอบมอบให้คุณ
โดยปกตินะครับสำลีจะมีสารที่ชื่อว่าเซลลูโลสแต่สำลีที่ใช้ในการทำสายไหมครั้งนี้นะครับ จะมีสารที่ชื่อว่าไนโตรเซลลูโลส
ไนโตรเซลลูโลส
สารไนโตรเซลลูโลสนะครับ จะมีลักษณะเป็นของแข็งไวไฟจุดติดไฟง่าย และจะจัดเป็นโพลิเมอร์กึ่งสังเคราะห์ที่ดัดแปลงมาจากโพลิเมอร์จากธรรมชาติ โดยวิธีทำก็คือนำสำลีไปแช่สารละลายกรดระหว่างกรดซัลฟิวริกกับกรดไนตริก และนำไปตากแห้ง เราก็จะได้สำลีที่มีสารไนโตรเซลลูโลส
ไนโตรเซลลูโลส
เมื่อเราให้ความร้อนแก่มันจะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนอย่างรวดเร็ว และผลิตภัณฑ์หลังการเผาไหม้จะเป็นแก๊สทั้งหมดครับ
โอ้เธอ
วิทยาศาสตร์หวานเจี๊ยบว่าแต่ไอ้ไนโตรเซลลูโลสของคุณฟ้าเนี่ยมันสามารถไปใช้ทำอะไรได้บ้างหรอฉันเห็นเม้นคุณลูกค้าหลายคนสงสัย
อ๋อ ก็เป็นพวกเอาก็ไปทำเป็นพวกสารเคลือบเงาที่เราเห็นในชีวิตประจำวันได้เลยอะเช่นแลกเกอร์สีที่บ้านและกระแด
อ๋อเยี่ยมเลยฟ้า มีคุณลูกค้าคนไหนสนใจไหมครับสำหรับสายไหมสายใจของคุณฟ้าฟ้า ถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจสามารถพิมพ์เข้ามาเลยสมหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง
พิมพ์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
นี่นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ทางหน้าร้านของเรานะครับ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อได้ทางซ้ายมือของเราได้เลยนะครับคุณลูกค้า
ใช่แล้วครับสินค้าของพวกเรามีจำนวนจำกัดนะครับผม
นี่นี่คุณฟ้าคุณลูกค้าที่อยู่ในไลน์เนี่ยสนใจสายไหมสายจากคุณฟ้าฟ้าเนี่ยตั้งหนึ่งร้อยลังเลย
ฮะหนึ่งร้อยลังเลยเหรอครับ
ใช่แล้วครับคุณฟ้าฟ้า
ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมขออนุญาตปิดการขายสินค้าตัวนี้ไปก่อน เพราะสินค้าตัวนี้ครับได้ทำการหมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ร้านขายของแสนสนุกช้ากระตุกกระตุกกระตุก
โอ้เธอ
วิทยาศาสตร์หวานเจี๊ยบ
ถึงแม้สินค้าตัวแรกของเราจะหมดลงไปแล้วนะครับ แต่คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะวันนี้เรามีสินค้าตัวที่สองมานำเสนอ
ใช่แล้วครับวันนี้ผมก็มีสินค้ามานำเสนอเหมือนกัน
ใช่เลยครับสินค้าตัวที่สองของเรานี่มันดีงามพระรามแปดเลยใช่ไหมครับคุณยอ
ใช่แล้วครับสินค้าตัวที่สองของผมเนี่ยมันดีงามพระรามแปดสุดๆเพราะสินค้าตัวที่สองที่ผมเตรียมมาในวันนี้นั่นก็คือ
คือ
น้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวให้คุณลูกคุณลูกค้าทุกคนครับจับตาดูน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจขวดนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับนับพร้อมกันนะครับ
สามสองหนึ่ง
เชเช
ว้าวน้ำสีแดง
ให้คุณลูกค้าจับตาดูกันอีกรอบนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ นับพร้อมกันนะครับ
สามสองหนึ่ง
เชเชเช
คว้าวน้ำสีเขียว
มีคุณลูกค้าคนไหนสนใจน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจของผมครับถ้าคุณลูกค้าในไลฟ์สนใจพิมพ์เข้ามาเลยปจสองศูนย์สอง
ปจสองศูนย์สอง
แต่สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ทางหน้าร้านของเรานะครับ วันนี้ร้านของเราจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษครับเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ใส่โบนะครับคุณลูกค้าคนไหนที่รู้ตัวตัวเองใส่โบนะครับคุณลูกค้าได้รับสิทธิ์สิ่งนั้นทันทีสิทธิ์สิ่งนั้นก็คือคุณลูกค้าจะได้มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
ครับเชิญเลยค่ะ
แต่แต่แต่ร้านของเรารับสองท่านเท่านั้นนะคะ
รับสองท่านเท่านั้นนะคะเราขอจำกัดสิทธิ์นะคะ
รีบๆมานะครับคุณลูกค้าระวังสะดุดนะครับ
คุณลูกค้ามาถึงแล้วครับคุณลูกค้าชื่ออะไรเหรอคะ
หยกค่ะ
คุณหยกมาจากโรงเรียนอะไรคะ
ค่ะวิทยาค่ะ
ได้ท่านละครับ
ทางนั้นนะคะ
อีกท่านละครับชื่ออะไรครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ โอเคครับผม
ขอให้คุณหยกเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับคุณลูกค้าสองท่านจะเห็นว่าน้ำของเราเนี่ยเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นเป็นสีแดงและสีเขียวใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะให้น้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้หนึ่งขวดและคุณลูกค้าท่านนี้หนึ่งขวดนะครับ และเราจะมาเริ่มทำน้ำสีแดงพร้อมกันเลยนะครับ เรามาทำพร้อมกันเลยนะครับนับพร้อมกันนะครับ
สามสองหนึ่งเจเจเจว้าวน้ำสีแดง
และหลังจากนั้นจะให้คุณลูกค้าทำน้ำสีเขียวพร้อมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ นับพร้อมกันนะครับคุณลูกค้าสามสองหนึ่ง
เชเช
อีกรอบนะครับคุณลูกค้า
เช
อีกรอบนะครับคุณลูกค้า
ว้าวน้ำสีเขียว
ว่าแต่คุณลูกค้าทราบไหมครับว่าทำไมน้ำของเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงได้ล่ะครับ ไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับพวกเราขอขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับพวกเราภายในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของขวัญรางวัลเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับแต่คุณลูกค้าลงทางด้านนี้นะครับ
เชิญเลยครับ
ว่าแต่ทำไมน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจจึงเปลี่ยนสีไปมาได้นะคะคุณลูกค้าในไลฟ์เขาถามมา
เนี่ยถ้าคุณลูกค้าอยากรู้ผมก็มีคำตอบให้ เพราะร้านของเรามีคำตอบมาให้คุณมันก็เพราะว่าน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจของผมเนี่ยมันมีสาร indicator ตัวหนึ่งชื่อว่า indigo carmine
indigo carmine
indigo carmine เป็นสาร indicator ที่มีสีน้ำเงิน โดยจะเปลี่ยนสีในช่วงเบสแก่ เมื่อเติม indigo carmine ไปในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีน้ำตาลกลูโคสผสมอยู่ indigo carmine จะทำปฏิกิริยากับกลูโคสและจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเหลือง เพราะ indigo carmine ทำปฏิกิริยากับด่างทั้งหมด สีน้ำเงินของ indigo carmine จะทำปฏิกิริยากับสีเหลืองของสารละลาย และจะผสมรวมกันเป็นเป็นสีเขียวนะครับ และเมื่อเราตั้งทิ้งไว้กลูโคสจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศทำให้สารละลายเปลี่ยนสีแดง และเมื่อเราเขย่าขวดเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้แก่สารละลาย สารละลายจะเปลี่ยนสีเขียวครับ และเมื่อเราตั้งทิ้งไว้สารละลายจะเปลี่ยนสีแดงและสีเหลืองดังเดิมครับ เหมือนกับน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจของพวกเราเลยครับ
โอ้เธอ
วิทยาศาสตร์หวานเจี๊ยบ
ว่าแต่ indigo carmine ของคุณหยกเนี่ยครับมันสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างเหรอครับเผื่อคุณลูกค้าตัดสินใจซื้อถูก
indigo carmine เนี่ยคุณลูกค้าสามารถนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านเครื่องดื่ม ด้านเครื่องสำอาง รวมไปถึงในด้านการแพทย์ เช่นการตรวจเลือด หรือการตรวจปัสสาวะ และในด้านการเกษตร เช่นการตรวจสอบดินครับ
อ๋อเยี่ยมเลยโย
มีคุณลูกค้าคนไหนสนใจสินค้าตัวที่สองของทางเราไหมคะ เป็นสินค้าที่สุดแสนจะน่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะครับสนใจสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยปจสองศูนย์สอง
ปจ จอสองศูนย์สอง
พิมพ์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ครับสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะครับ
นี่นะครับผมเห็นเม้นคุณบอลคนหนึ่งอะเขาสนใจน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจของผมจะต้องหนึ่งร้อยห้าสิบขวดเลยนะครับงั้นผมก็ขอขอบคุณคุณบอลด้วยนะครับที่สนใจน้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจของผมเนี่ยตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบขวด ตอนนี้น้ำเปลี่ยนสีเปลี่ยนใจของผมก็ได้หมดลงแล้วงั้นผมขอปิดการขายลงเลยนะครับ ร้านขายของแสนสนุกช้ากระตุกกระตุกกระตุก
โอ้เธอ
วิทยาศาสตร์หวานเจี๊ยบเนี่ยร้านของเรานะครับเป็นร้านที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่ายอดการขายของเราเนี่ยมันดีที่สุดเลยนะครับนี่นี่คุณมอสทำอะไรหรอ
คุณมอสทำอะไรเสียงดังตกใจไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ยแค่นี้มาตกใจเหรอครับคุณฟ้า
ใช่ค่ะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวบอกเลยว่านี่คือสินค้าโดยสารที่คุณมอสเตรียมมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
ไหนไหนไหนฉันขอลองเล่นหน่อยสิ
นี่เลยครับคุณโยกยิงเลยนะครับ
อ๋อฉันนี่มาตั้งนานแล้วไม่เห็นแตกแล้วมอส
ใช่ฉันก็ยืนดูมาตั้งนานแล้วมันไม่เห็นแตกเลย
โอ้ยคุณโยกยิงเลยครับเนี่ยมีคุณลูกค้าคนไหนไหมครับสนใจอยากมาลองยิงแทนคุณโยกบ้างไหมครั
มีไหมคะเจอแล้วครับขอบคุณลูกค้าแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ
บ
ไม่ต้องรีบนะคะระวังสะดุดล้มตกบันไดนะครับคุณลูกค้า
ลูกค้ามาเลยค่ะค่อยๆเดินมาเลยก็ได้ค่ะ โอเคครับ คุณลูกค้ามาถึงแล้วนะครับ คุณลูกค้าชื่ออะไรเหรอครับ คุณมีนามาจากโรงเรียนอะไรครับ โอเคครับ
เดี๋ยวให้คุณมีนานะคะยิงไปที่ลูกโป่งสีดำก่อนได้เลยครับเลเซอร์ที่คุณโยกเลยครับ
ด้านนี้เลยครับ
ค่อยๆยิงนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับลูกโป่งสีดำก่อนนะครับคุณลูกค้า
ใช่ครับ ต่อไปที่ลูกโป่งสีชมพูเลยครับ
เนี่ยเวลาเรายิงลูกโป่งสีชมพูมันไม่เห็นแตกเลยละครับคุณมอส
ถ้าคุณลูกค้าอยากยิงลูกโป่งของเราให้แตกนะครับ คุณลูกค้าก็ต้องซื้อสินค้าตัวที่สามของเราก่อนนั่นก็คือ
คือ
แว่นเลนนูเลนใจ
เลนูเลนใจ
แว่นเลนนูเลนใจนะครับ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยรอนอสามศูนย์สาม
รอนอสามศูนย์สาม
เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
นี่ครับสำหรับวิธีการใช้งานของแว่นเลนนูเลนใจนะครับนั่นก็คือเอาวางหน้าลูกโป่งแล้วให้คุณลูกค้ายิงได้เลยครับผม
คุณลูกค้าทางด้านนี้นะคะ
คุณลูกค้ายิงเลยครับ
ยิงที่ลูกโป่งสีชมพูนะครับคุณลูกค้า
ยิงเลยนะครับ
ลูกโป่งสีฟ้าต่อเลยนะครับ และลูกโป่งสีเหลืองต่อเลยครับคุณลูกค้า
นี่ครับตอนนี้ลูกโป่งของเราก็แตกหมดแล้วนะครับว่าแต่คุณลูกค้าทราบไหมครับว่าทำไมยิงลูกโป่งสีดำแล้วถึงแตกทันทีแต่ยิงลูกโป่งสีอื่นต้องใช้แว่นเลนนูเลนใจของเราด้วยครับผม ไม่ทราบไม่เป็นไรครับเราก็ขอขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับนี่ครับผมของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับผม
ลูกค้าในไลน์ก็ถามมาว่าทำไมเวลาเรายิงลูกโป่งสีดำแล้วจึงไม่แตกเลยนะแต่เวลาเรายิงลูกโป่งสีอื่นนะคะต้องใช้แว่นเลนนูเลนใจทำไมมันแตกล่ะคะ
ถ้าทุกคนอยากรู้นะฉันก็มีคำตอบให้ เพราะ
ร้านของเรามีคำตอบมอบให้คุณ
นั่นก็เพราะว่านะครับลูกโป่งสีดำนะครับจะมีคุณสมบัติดูดกลืนแสงมากกว่าลูกโป่งสีอื่นนะครับแต่ที่ลูกโป่งสีอื่นนะครับต้องใช้แว่นเลนนูนเลนใจก็เพราะว่าแว่นเลนนูนเลนใจครับทำมาจากเลนนูนมีลักษณะขอบบางกลางเลนมีลักษณะหนานะครับเลนนูนจะอาศัยหลักการหักเหของแสง
หักเหของแสง
แสงส่องผ่านทำมุมการแคบลงจะเป็นจุดโฟกัสนะครับแต่เมื่อเราขยับแว่นขยายครับออกห่างจากแหล่งกำเนิดแสงคือเลเซอร์จะทำให้จุดรวมแสงนะครับเล็กลงเรื่อยๆความเข้มของแสงเพิ่มมากขึ้นอุณหภูมิเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ลูกโป่งแตกได้ครับผม
โอ้เธอวิทยาศาสตร์หวานเจี๊ยบว่าแต่ไอเรนูเลนใจของคุณมอสเนี่ยมันสามารถไปใช้ทำอะไรได้บ้างหรอฉันเห็นเม้นคุณลูกค้าเนี่ยหลายคนสงสัย
เรนูเลนใจนะครับสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นทำเป็นแว่นขยาย แว่นสายตา หรือว่ากล้องจุลทรรศน์แล้วก็กล้องถ่ายภาพก็ได้ครับผม
อ๋อเยี่ยมเลยมอส
มีคุณลูกค้าคนไหนสนใจสินค้าตัวที่ สาม ของทางเราไหมครับ เป็นสินค้าที่สุดแสนจะน่าสนใจเลยทีเดียว แถมเป็นสินค้า Limited Edition ที่ต้องใช้เวลา pre-order ถึง เจ็ด เดือนเลย
ฮะเจ็ดเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ เจ็ด เดือนเลยแถมเปิด pre-order แค่วันนี้วันเดียวด้วยนะคะ มีคุณลูกค้าคนไหนสนใจไหมครับถ้ามีนะครับ คุณลูกค้าพิมพ์มาเลยว่ารอเนาะสามศูนย์สาม
รอเนาะสามศูนย์สาม
พิมพ์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
นี่นี่สินค้าที่เราเปิด pre-order ไปเมื่อกี้นะมอส คุณแอดมินเพจเราแจ้งมาว่าสินค้าเราเปิด pre-order เนี่ยมันเต็มจำนวนแล้ว
ฮะ pre-order เราเต็มจำนวนแล้วเหรอสินค้าของเรานี่ขายดีจริงๆนะครับเนี่ย
จริงครับสินค้าเราขายดีเทน้ำเทท่านะครับคุณมอส
ไหนๆสินค้าของเราก็เต็มจำนวนแล้วครับ แล้วก็ขอปิดการขายสำหรับแว่นเรนูเลนใจแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่วันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ เราก็มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับนั่นก็คือถ่ายรูปให้สวย
ขายของให้เก่ง
โพสให้ปังเรียนรู้ในสิ่งที่ถนัดไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ขอบคุณครับ